อะไรครับ
เปิดประตูด้วยครับ
มีใครเนี่ยครับ
นี่ประเจ ตรงนี้
อ่ะ
ยังกันเนี่ย
เจ้าที่จากจังหวัดครับ
ตรง
นี่ ผู้แขกนี่เอาเข้าข่ายเลยเนาะ
เฮ้ยอยู่ได้แล้วรอดยากรอดยากแล้ว
เอาไปคดีเนาะ
มีเหตุที่ไหนเนี่ยอำเภอเมืองมาหาลูกค้าเพื่อถึงที่นะ
ใจเย็น
อยู่ที่นี่ อยู่ไหน แล้วเวลาไปทำงานกับลุงหนอมเป็นยังไง
20 กว่าแล้วครับ
นั่นแหละมันมีที่โค้ง
อะไรครับ
ลืมแปะแต่รักที่คืออยู่ในกระเป๋า
ไปก็จะได้ทำ ที่ไทยแล้วไปอยู่แล้ว จะมองไปที่ภารกิจหมด ครับผม นี่ชื่อ ที่เดชครับเดช แล้วนี่เขาเจ้าบ้านอยู่นี่หรือว่าเป็นเจ้าของบ้าน นี่อยู่ถึงมีนาปีหน้าแน่
212เขาเยอะ
คุณมาจากแม่สาย บอกรู้ว่าเขามาแต่บอกว่ามาจากแม่สาย ร่างแบบคนไปทำให้เหรอ ของลูกเป็นบัตรผู้ติดตามเนาะ โอ้ไฟ
ตรวจครบทั้งกระบวนการเลยนะครับก็คือ ส่วนแรกก็คือในเรื่องของการ สัมภาษณ์นะครับเพื่อเป็นการคัดกรองว่าเข้าเมืองมาเมื่อไหร่นะครับแล้วก็มีใบอนุญาตทำงานถูกต้องหรือไม่แล้วก็ตรวจว่ามีอาการ เบื้องต้น
เบอร์ 1นะครับ นาย แสนอูไปเลย
นี่นะ
แล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่
ก็อยู่ห้อง
อยู่เฉยๆเลย
อ้าวแล้วผมเอาตังค์ไหนใช้นี่ เอาตังค์ที่ไหนอ่ะสีชมพูเริ่มขายได้1 กุมภาค่ะ
จ้างอะไร
ไอใบตัวนี้สามารถใช้แทนใบอนุญาตทำงานได้
ลักษณะแล้ว นายจ้างวันนี้ก็ไม่ได้